โยเกิร์ต แคปชั่นเด็ดแฟนสูง 191 เซนติเมตรฟีลมันเป็นแบบนี้นี่เองคอมเมนต์มาเต็ม ครองสถานะคำว่าโสดมาได้พักใหญ่แล้วสำหรับนางแบบสาวโยเกิร์ตณัฐชาที่ขอเลือกใช้ชีวิตแบบโสดสวยรวยจึงที่มีความสุขมากล้นจนคนรอบข้างรับรู้ได้ ล่าสุดโยเกิร์ตก็ได้เผยคลิปขณะกำลังอยู่กับสองนักแสดงหนุ่มกระทิงขุนณรงค์และมีนิดคุณพร้อมสวมบทฟีลแฟนป้อนขนมดูแล้วน่ารักน่าเอ็นดูเป็นผู้หญิงตัวเล็กตัวน้อยสุดๆโดยโยเกิร์ตยังเขียนแคปชั่นสั้นๆว่าแฟนสูง 191 เซนติเมตรฟีลมันเป็นแบบนี้นี่เองงานนี้ทำเอาหลายคนเข้าใจและเข้ามาคอมเมนต์รัวๆในทันที แต่ก่อนต้องก้มป้อนเหมือนให้อาหารหมา ตลกเม้นที่ว่าคนก่อนสูงเท่าหัวเข่าคนเก่าสูงเมตรครึ่งปวดคอเหมือนเดิม รอบก่อนก้มหน้ารอบนี้เงยหน้า ขยี้ตรงแฟนสูง 191 ฟีลเป็นงี้เอง ดูรอบแรกก็น่ารักน่ารักสักพักเกต ฟีลนี้ดีงามค่ะไม่ต้องก้มให้อาหารปลาให้ปวดหลัง พี่โยแรงนะ5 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 คนเก่า119อแกแล้วฉันสงสารโยมากตอนแต่งต้องสรรหาท่าโปดแบบทำให้ไม่สูงกว่าผู้ชายเหือ